วันนี้นะครับเราก็มาเข้าถึงเรื่องของ GRV ด้วยกันนะครับ แล้วก็เรื่องของกฎหมายต่างๆที่ครอบคลุมในดูไบนะครับ เกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิตอล แล้วก็เรื่องของ Metaverse นะครับ โลกเสมือน ฉะนั้นดูไบจะต้องมีการปรับนะครับ ไอตัวของบทบัญญัติต่างๆนะครับ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ เพราะว่าดูไบเขาวางแผนแล้วเขาจะเป็นเศรษฐกิจหลักๆนะครับ ของคริปโตระดับโลกเลย ฉะนั้นเนื้อหาเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ Amazing Moon Story Story Moon Amazing Moon Amazing Story Amazing Moon Story Moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story นะครับ วันนี้เราก็มาเข้าถึงดูไบนะครับ จะเป็นคริปโตนะครับ หรือการค้าขายคริปโตเนี่ยที่เป็นสื่อกลางระหว่างในโลกนี้นะครับ ที่จะรุ่งเรืองมากที่สุด และอันเนี้ยจะมีผลต่อ GRV ด้วยนะครับ เนื่องจากว่าดูไบเนี่ย open คริปโตนะครับ เราก็รู้อยู่แล้วว่าพื้นฐานของดูไบคือ คือการที่นะครับเขารักษาความลับของลูกค้านะครับ คนที่ทำธุรกรรมเกี่ยวกับการเงินหลายอย่างนะครับ ทั้งธุรกิจสีเทาสีดำอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมาลงเงินที่ดูไบนะครับ ฉะนั้นดูไบเนี่ยเป็นภาพลักษณ์ที่เราเห็นนะครับว่าเขาสนับสนุนคริปโตนะครับ ฉะนั้นมันก็เลยเป็นที่ตั้งคำถามนะครับว่าดูไบเนี่ยโปร่งใสจริงหรือเปล่านะครับ หรือว่าดูไบเนี่ยเอาคริปโตมาใช้เนี่ยมันก็ด้วยเหตุผลอะไรนะครับ เพราะว่ามันมีหลายฝั่งแหละที่พยายามโจมตีส่วนนี้ ถ้าเกิดดูไบเอามาใช้นะครับ เอาคริปโตมาใช้ มันจะกลายเป็นประเทศที่ใช้ laundry หรือฟอกเงินหรือเปล่านะครับ ฉะนั้นดูไบเขาก็แสดงความโปร่งใสตรงนี้นะครับ เรื่องของโปรเจกต์เรื่องของโครงการ ฉะนั้นในช่วงนี้เขาทางดูไบเนี่ยเขาก็เลยพยายามที่จะทำเหรียญของตัวเองขึ้นมา นั่นก็คือ GRV นะครับ ที่เราได้ติดตามอยู่นะครับ ซึ่งจะเป็นเหรียญที่สามารถติดตามธุรกรรมได้นะครับ เพราะอย่างนี้ Bitcoin กับ Ethereum นะครับ โดยเฉพาะ Bitcoin เนี่ย เราก็รู้อยู่แล้วนะครับ ในการทำธุรกรรมเนี่ย มันไม่สามารถจะตรวจสอบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละกัน ไม่ได้ตรวจสอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าน่าจะพอทำได้อยู่นะครับ เขาก็เลยทำหน่วยงานขึ้นมาที่ชื่อว่าวาลานะครับ ในการดูแลสินทรัพย์พวกดิจิตอลพวกนี้สินทรัพย์เสมือนนะครับ แล้วก็ อ่า เขาก็มีการบริการนะครับ สินทรัพย์เสมือนในดูไบก็ชื่อว่า วี เอ เอส พี เอส นะครับ เพื่อดูแนวทางตรงนี้นะครับ ฉะนั้นมันก็เป็นกฎที่ใช้ในแพร่หลายนะครับ วี เอ เอส พี เอส เนี่ยนะครับ เขาก็ใช้ชื่อเต็มว่า Visual Access and Related Activity Regulation ผมอ่านได้ประมาณนี้นะ ลองไปแกะเอาดูแล้วกันนะครับ โพสต์วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ เนื่องจากว่ามันมีหน่วยงานที่เข้ามาถามนะครับ ว่าดูไบจะทำยังไงนะครับ จะวางตัวเป็นกลางยังไงนะครับ เพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่าดูไบเนี่ย เป็นอย่างนั้นอะระบบการเงินที่ safe สำหรับคนที่เข้ามาทำธุรกิจ safe ทางด้านข้อมูลนะครับ แล้วถ้าเกิดมันมันมีกรณีที่จะต้องตามไอ้ข้อมูลเนี่ยนะครับ การทำการไอ้ธุรกรรมทางการเงินเนี่ย ตามที่ไหนและเป็นอย่างไรนะครับ โดยเฉพาะวันนี้ที่องค์กรที่มาถามคือ Cointelegraph นะครับ ก็เขาเข้ามานะครับ ในการเก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆว่าดูไบเนี่ย มีการรักษาความลับของลูกค้ายังไงนะครับ หรือว่ามีการจัดการ manage ระบบของคริปโตยังไงนะครับ ซึ่งเปิดเผยในชื่อกิจกรรมว่า วี เอ นะครับ และสิ่งต้องห้ามนะครับ หรือพฤติกรรมที่ผิดกฎหมายในในดูไบนะครับ เขามีการแยกแยะยังไงนะครับ มีกฎหมายควบคุมยังไง แต่ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่าง V หรือวาลานะ ผมชอบเรียกวาลาหรือ วี เอ อาร์ อาร์ วี เอ อาร์ เอ เนี่ย เขาก็บอกนะครับว่าตอนนี้เขากำลังปรับปรุงเรื่องพรบกฎหมายควบคุมอยู่ คือมันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะนะครับ เนื่องจากว่าเขาเพิ่งดำเนินในการเรื่องของโปรเจกต์ Metaverse ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็เริ่ม Open Bitcoin จริงๆ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นแหละนะครับ แล้วก็ประกาศตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ว่าเขาจะเป็นประเทศที่เป็นศูนย์กลางของคริปโตอันนึงเลยนะครับ เขาจะทำพวกเว็บสาม Metaverse อะไรพวกนี้ ฉะนั้นในส่วนนี้ มันต้องมีความโปร่งใสระดับหนึ่ง นะครับ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าดูไบเขาเขาปกป้องความลับของลูกค้านะครับ ฉะนั้น มันก็มีความทับซ้อนกับพวก สายของคริปโตคือ Bitcoin Ethereum เขาจะมีการแยกยังไงนะครับ ทางเนี้ยที่ผมได้อ่านนะครับ คือเขาจะมีการแยกสองระบบ นะครับ ส่วนที่เป็น Bitcoin กับ Ethereum เขาให้ไปทางนั้นเลย ส่วนที่เป็นของ อ่าเหรียญที่เขาออกขึ้นเอง อาจจะเป็น GRV เนี่ย มันก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง นะครับ ที่อาจจะพอเวลาเข้ามาในดูไบก็อาจจะต้องใช้ Bitcoin Ethereum ในการแลก นะครับ เพื่อจะติดตามธุรกรรมอะไรพวกนี้ นะครับ แต่เขาก็พยายามหาวิธีว่าทำทำยังไงให้มันเป็นส่วนตัวมากที่สุด นะครับ และอันนี้อาจจะเป็นข้อมูลการกาวของเหรียญ GRV ก็ได้ เพราะเหรียญ GRV มีบล็อกเชนตัวเองมี มีกระดานของตัวเองนะครับ แล้วก็มีหลายอย่างอะไรที่พร้อมแหละนะครับ ในการที่จะเป็นเงินสกุลอีกสกุลหนึ่ง เพราะว่าเขาเนี่ยจะมีการใช้ GRV ยู เอส ดี นะครับ หรือ Grove ยู เอส ดี นะครับ ในอนาคตก็จะเป็น stable coin ที่อาจจะใช้แพร่หลายในดูไบ นะครับ อาจจะเป็นบล็อกเชนอีกตัวหนึ่ง นะครับ อีกสายหนึ่ง ซึ่งคนที่ให้ข้อมูลนะครับกับ Cointelegraph คือ โมฮารัมนะ ผมอาจจะสะกดไม่ถูกนะครับ แล้วก็ ข้อมูลที่เกี่ยวข้องก็มีคุณ คาเรตนะครับโมฮารัม นะครับ แล้วก็ประธานของ วัสเพมีเดีย โอ้สะกดยากมากเลยนะครับ นะครับ วัสเพมีเดีย นะครับ ก็ให้ข้อมูลตรงนี้ นะครับ ว่าเรื่องของกฎหมายเนี่ย มันจะต้องถูกพัฒนาขึ้นในอนาคตเนาะ เพราะดูไบจะเป็นศูนย์กลางของคริปโต นะครับ ฉะนั้นเขาบอกว่า ทางบริษัทมีกฎระเบียบที่เข้มงวดนะครับ และดำเนินการ ตามภาพรวมอย่างชัดเจนนะครับ เพื่อปกป้องสิทธิของผู้บริโภค นะครับ เขาก็เน้นย้ำว่าความเป็นส่วนตัวเนี่ย และผลกระทบนะครับ แต่ละผลกระทบไม่ถึงแก่ชีวิตนะนะครับ เราก็ไม่มี คิดว่าโครงการเหล่านี้จะหายไปทั้งหมด นะครับ เนื่องจากการห้ามไม่ให้ใช้เป็นสากล เขากล่าวว่าอย่างไรก็ตามนะครับ โมฮาโมฮาเรมเนี่ยตระหนักถึงความพร้อมในการ การที่คริปโตเนี่ยจะต้องเข้าสู่ในดูไบอย่างเต็มตัวแล้ว นะครับ แล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็จะมีการกำกับดูแล นะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นกลางนะ นะครับ ซึ่งดูไบเนี่ยนะครับ หรือหน่วยงานเนี้ย ที่ชื่อว่าวาลาเนี่ยเขาก็เป็นคนออกให้ Binance ทางดูไบด้วย นะครับ โดยหัวข้อนี้นะครับ ชื่ออเล็กซานเดอร์นะครับ ชาฮานเด นะครับ ก็ ออก ไอ ใบอนุญาตอะไรให้ดูไบด้วยไอให้ทาง Binance ดูไบด้วย นะครับ เขาก็มีความทะเยอทะยานนะครับ ที่ จะเอาเข้าสู่เว็บสามไม่ได้ ซึ่งมันก็จะมีหน่วยงานที่ ที่เกี่ยวข้องอีกนะครับ อย่างเช่น Eradicate Crypto Oasis นะครับ ตรงนี้ก็มีผู้เชี่ยวชาญประมาณ แปดพันสามร้อย คน หรือ Crypto Oasis นะครับ คือข้อมูลเนี่ย พวกเนี้ยนะครับ เขากำลังกรองกันอยู่นะครับ รวมถึง เรื่องของเว็บสาม เรื่องของอะไรพวกนี้นะครับ Binance นะครับ เขาก็มุ่งหน้าเข้าสู่ดูไบแหละนะครับ เราก็พัฒนาโซลูชันอะไรใหม่ๆนะครับ คือหมายความว่าเขาพัฒนาทางเทคโนโลยี แล้วก็พัฒนาทาง กฎหมายไปร่วมไปด้วยนะครับ ทาง Cointelegraph เขาก็เลยอยากจะได้ข้อมูลตรงนี้นะครับ ว่าทางดูไบเนี่ย สาเหตุแรกคือโปร่งใสแบบไหน มีการจัดการคริปโตยังไงนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเขาจะมีกฎหมายนะครับ ในอนาคต แล้วก็เรื่องของ การบริการของลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็น การตรวจสอบธุรกรรมพวก เค วาย ซี นะความปลอดภัยอะไรพวกนี้ เพราะเขากันว่าดูไบเนี่ยจะเป็นที่ฟอกเงินนะครับ แล้วพวกวิชาชีพเนี่ยเข้ามาในดูไบแล้วก็ใช้ ธุรกิจอะไรเกี่ยวเกี่ยวกับคริปโตแล้วมันตรวจสอบไม่ได้ นะครับ เขาก็เลย ต้องพยายามที่จะกำจัดพวกนี้ออกไป นะครับ ฉะนั้นผมเชื่อว่า GRV เนี่ยแหละ นะครับ จะมาเป็น อีกหนึ่ง องค์กรที่ จะทำงานควบคู่ไปกับทางประเทศดูไบนะครับ คือดูไบจะต้องมี Ecosystem เป็นของตัวเองแล้วแหละ นะครับ คือบริหาร ไอ้ ลูกค้านะครับ แล้วก็กลุ่มลูกค้าเอาเอง นะครับ ซึ่ง ถ้าเขาอะมีการบริการอย่างเต็มที่นะ เกี่ยวกับคริปโตนะครับ เขาจะต้องมีกฎหมายให้ครอบคลุมด้วย นะครับ แล้วก็การบริการ เพราะว่าเขาจะใช้ Bitcoin กับ Ethereum ไม่ได้ อย่างเดียวนะครับ เพราะว่ามันเป็น สินทรัพย์ที่ ไม่สามารถจะตรวจสอบได้แล้วกัน นะครับ หรือว่าทางดูไบเขาจะควบคุมได้ นะครับ เขาก็พูดเป็นกลางประมาณนั้นแหละนะครับ ว่าเขาอะจะมี กฎหมายส่วนตัว แล้วก็มีเทคโนโลยีส่วนตัวที่จะเข้ามาควบคุมลูกค้า นั่นก็คือ GRV นะครับ คลิปนี้ดูยากไปหน่อยนะครับ แต่หลักๆคือมันเกี่ยวกับหลายคนนะครับ แล้วก็ทางดูไบเขาจะ มีการ ทำระบบขึ้นมาเองแล้วกัน เราก็จะควบคุมระดับหนึ่งนะครับ ผมว่าได้ระดับหนึ่งแหละ นะครับ เราก็จะมีกฎหมายควบคุมอะไรของเขา นะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มที่เป็นสื่อกลางของ GRV ไม่ว่าจะเป็น เด็กซ์ อ่า เป็น Grove Debit Credit Card นะครับ ที่จะเกิดขึ้น นะครับ แล้วก็โปรเจกต์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นอย่าง Metaverse ฉะนั้นตอนนี้ดูไบเขาก็ อย่าง e l i c a t นะครับ เขาก็มี อ่าพันโครงการเลยนะครับ ที่สนับสนุน Crypto Oasis นะ นะครับ ก็มีหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกัน อ่ะโดยทั่วไปนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็ฝาก ทุกท่านที่จะติดตามด้วยกันนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ วันนี้เราก็มีกลุ่ม GRV ด้วย เดี๋ยวเราจะทิ้งคลิปไอ้ลิงก์ไว้ใต้นี้นะครับ อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะ การลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า เหรียญนะครับ GRV จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Amazing Moon Story สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
หากคุณอยากมีประสบการณ์มือใหม่อยากเทรดเหรียญต้นน้ำ ไม่รู้จะไปกระดานไหนดี เราแนะนำกระดาน เกต ดอท ไอ โอ จะเป็นตัวช่วยประสบการณ์ของคุณในการเทรดกระดาน เกต ดอท ไอ โอ กับเหรียญต้นน้ำ เพราะเหรียญต้นน้ำ กระดาน เกต ดอท ไอ โอ ถือว่าเยอะที่สุด มีวอลลุ่ม ที่ดีกว่ากระดานหลายกระดาน ชั้นนำ ฉะนั้น เกต ดอท ไอ โอ อาจจะเป็นคำตอบของคุณในการเล่นเหรียญต้นน้ำ ฉะนั้น วันนี้นะครับผมก็มาแนะนำกระดาน เกต ดอท ไอ โอ ที่จะช่วยสำหรับเพิ่มประสบการณ์ ในระยะแรกที่คุณลงทุนเหรียญต้นน้ำ แล้ว มัน safety ที่สุดปลอดภัยที่สุด และบางที ราคาอาจจะพุ่งไปเร็วและปลอดภัยที่สุดด้วย ฉะนั้นเราแนะนำกระดาน เกต ดอท ไอ โอ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ ก็สามารถไปสมัครได้ต่อจากลิงก์นะครับ คุณก็จะได้ส่วนลด อะไรด้วยนะครับ แล้วก็ได้ค่าคอมมิชชั่นด้วย ก็มีลิงก์ข้างใต้ เราก็ฝากเอาไว้กระดาน เกต ดอท ไอ โอ